ป้าครับคิดเงินด้วยครับ ขอบคุณนะครับป้า
ขอบคุณทุกวันเลยป้าสีต้องขอบคุณที่มาอุดหนุนทุกวัน
ครับ ผมไปทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แวะมาใหม่
เปิดร้านแต่เช้าเลยนะโยก งั้นวันนี้ฉันขออุดหนุนเป็นถ้วยแรกเลยละกัน
ไม่ใช่ถ้วยแรกหรอกวันนี้มีคนมาอุดหนุนตั้งแต่เช้าแล้ว
หืม นี่มีคนมาเช้ากว่าฉันอีกแล้วเนี่ย
จ้าเขาทำงานออฟฟิศเลยต้องรีบมาเช้าหน่อย
ประโยคครับ วันนี้ผมเอาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ขิงไม่กระเทียม
จ้างั้นไปนั่งรอก่อนนะ
ครับ
ของฉันธรรมดานะ
จ้า
ป้าพา นั่งด้วยกันได้นะครับ วันนี้ผมออกไปวิ่งวินตั้งแต่ตอนเช้า ไม่มีคนเลยป้า เงียบมากเลย
ก็อย่างนี้แหละ ช่วงนี้อากาศมันเย็นน่ะ ไม่มีใครอยากตื่นเช้าหรอก
ก็จริงนะป้า แถมช่วงนี้นะ รถผมก็ไม่ค่อยดี สตาร์ทก็ไม่ค่อยจะติด
เอาไปเช็คบ้างก็ดีนะหาร เกิดดับกลางทางขึ้นมา เดี๋ยวจะซวยเอา
ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ย
นี่ค่ะ
ไม่สบายเหรอ
ใช่ค่ะ ติดหวัดกันทั้งบ้านเลย
อ้าวเหรอ งั้นรอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะนี่ฝากไว้ให้พ่อนะ
ขอบคุณนะคะป้า ป้านี่ใจดีเหมือนเดิมเลย
หายไวๆนะช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยน ดูแลสุขภาพดีๆล่ะ
ค่ะป้า เออ เมื่อเช้าหนูไปตลาดอะเห็นรถชนกันตรงสามแยกอีกแล้วอะ
อีกแล้วเหรอ ควรทำทางใหม่ได้แล้วมั้งเกิดอุบัติเหตุบ่อยขนาดนั้นอะ
นั่นสิคะ หนูอะเห็นคนมุงเต็มเลย
แล้วเขาเป็นใครอะเจ็บมากไหม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะรีบกลับมาก่อน แต่น่าจะไม่เป็นไรมากมั้งคะ
ขอให้พระคุ้มครองด้วยเถอะ
ค่ะ งั้นหนูไปก่อนนะคะ
อุ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยป้าตกใจหมด
ก็เมื่อกี้แหละครับป้า
เป็นอะไรหรือเปล่าหน้าดูซีดๆนะ
รถผมพังครับป้า ไม่รู้จะซ่อมเสร็จตอนไหน ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีรถดันมาพังอีก เงินเก็บผมก็ไม่เหลือแล้วด้วย
งั้นเซ็นป้าไว้ก่อนไหม มีเมื่อไหร่ค่อยมาจ่าย
ไม่เป็นไรครับ ผมเกรงใจ
เอานาคนเห็นหน้ากันทุกวันช่วยได้ก็ช่วยช่วยกันไป
ขอบคุณนะครับประโยค
ขอบคุณนะครับป้า
จ้าขอบใจนะลูก
โยก แกเห็นหานบ้างไหมเนี่ย ฉันไม่เห็นหน้ามันมาตั้งหลายวันละ
เห็นมันบอกรถมันเสียก็เลยไม่ได้ออกมาวิ่ง
เออ พุธหน้าเป็นวันพระใหญ่นะ ไปทำบุญกับฉันไหม
ไปสิฉันไม่ได้ไปวัดนานแล้ว
เคจ้า วันนี้ของเหมือนเดิมนะ
เออป้า ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นหานเลยอะหายไปเลย
นั่นสิป้าก็สงสัยอยู่หรือว่าหาเลิกขับวินไปแล้ว
ไม่รู้สิคะ ปกติหนูก็เจอหานแต่ร้านป้านี่แหละ
หรือว่ายังซ่อมรถไม่เสร็จ ไม่เบื่อบ้างเหรอมากินโจ๊กร้านป้าทุกวัน
ไม่เบื่อครับ
มากินก็บ่อยนะแต่ยังพูดน้อยกินน้อยเหมือนเดิมเลย
ผมคุยไม่ค่อยเก่งอะครับ
แล้วที่ทำงานล่ะได้คุยกับใครบ้างไหม
ป้าครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อเปล่าจ้ะ
ประโยคครับ
เออว่าไง
มีอะไรหรือเปล่าครับป้า
เปล่าจ้ะ หานมันหายไปไหนนะ เมื่อกี้ยังเห็นแวบๆอยู่เลย
ใครเหรอครับป้า
ลูกค้าร้านป้านี่แหละ เมื่อกี้ยังเห็นเรียกป้าอยู่เลย
ผมไม่เห็นมีใครนะครับป้า เมื่อเช้าผมแวะมาร้านป้า เห็นว่าป้ายังไม่เปิด คิดว่าจะไม่ขายซะแล้ว
อ๋อ เมื่อเช้าป้าไปทำบุญมาน่ะ ก็เลยกลับมาเปิดสายหน่อย
งั้นแปลว่าวันนี้หมดแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ ขอโทษทีนะ ไว้มาพรุ่งนี้นะลูก
ครับ
ที่กลับมาเพราะยังรู้สึกติดค้างกับป้าใช่ไหม
หยกเขาคุยกับใครอะ
ป้าพามองไม่เห็นใช่ไหมครับ
เห็นอะไร ฉันก็เห็นหยกมันยืนคุยคนเดียวนั่นไง
เขาเห็นผมสินะ
ตกใจหมด ทำไมชอบทำตัวลับๆล่อๆ แล้วมาหาป้าที่นี่มีอะไร
ก็ผมไม่กล้าไปหาป้าที่ร้านนะสิ ไปทีไรเจอผีทุกวันเลยอะ
ผีบ้าอะไรของแก พูดจาเลอะเทอะแล้ว
ป้าจำข่าวที่มีรถชนแถวตลาดเราได้ไหม
เมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนน่ะเหรอ
ไม่ใช่ป้า เมื่อเดือนที่แล้วอะ
โอ้ย ตรงนั้นเกิดอุบัติเหตุบ่อยจะตาย ใครจะไปจำได้หมด
งั้นป้าดูนี่ ผมไปขอรูปจากพี่กู้ภัยมาให้ป้าดูเลยนะ
นาย
ใช่ป้า
แต่เขายังมากินโจ๊กร้านป้าอยู่เลยนะ
แต่เขาเสียแล้วนะป้า เนี่ยผมมีรูปเขาตอนห่อผ้าขาวด้วยเนี่ย
แล้วป้าไม่กลัวผมเหรอครับ
จะให้ป้ากลัวอะไรล่ะ ก็เราเจอหน้ากันทุกวันนี่
แค่อยากกลับมาขอบคุณป้า ที่วันนั้นป้าช่วยชีวิตผมไว้
ทำไมวันนี้มาซื้อของเองล่ะ แฟนไปไหน
พอเขารู้ว่าผมตกงาน เขาก็ทิ้งผมไปแล้วครับเจ๊
ก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมต่อกันไปแล้วกัน น้ำยาล้างห้องน้ำกับน้ำยาฟอกขาวน่ะ อย่าไปเอาผสมกันนะ มันจะเกิดแก๊สพิษ ดมเยอะๆถึงตายได้เลย
ขอบคุณมากนะครับเจ๊
กินข้าวหรือยังลูก
ผมตกงานครับ ผมไม่มีเงิน
แล้วทำไมเลือกซื้อของพวกนี้แทนที่จะซื้อข้าวล่ะ งั้นเดี๋ยวไปกินโจ๊กร้านป้านะ ป้าเปิดร้านโจ๊กอยู่ปากซอยนี่เอง
แต่ผม
ป้าให้กินฟรี เออ เราตกงานอยู่ใช่ไหม บริษัทที่ซอย13เขาเปิดรับพนักงานอยู่นะ ลองไปสมัครดู อย่าเพิ่งท้อ
ผมได้งานที่ป้าแนะนำแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ทันได้เริ่มงานเลย ผมตั้งใจจะกลับมาอุดหนุนป้า เพื่อขอบคุณที่ป้าให้ชีวิตใหม่กับผม แต่ผมทำไม่ทัน ขอบคุณนะครับป้า ผมขอบคุณจริงๆ
กินให้อิ่มนะ แล้วค่อยว่ากัน
ตกลงมันยังไงกันแน่ ฉันขนลุกไปหมดแล้วนะ
รอก่อนป้า เดี๋ยวก็รู้เองนั่นแหละ
ไว้ป้าจะไปทำบุญให้นะ
ขอบคุณจริงๆนะครับป้าหยก
ป้ารู้เจตนาของเราแล้ว ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ
โยก นี่แกเห็นผีจริงๆเหรอ
จริงครับป้าพา ผมก็เห็นเหมือนกัน ป้าครับ
นี่พวกแกแกล้งหลอกฉันหรือเปล่าเนี่ย ฉันกลัวจริงๆนะ
ไม่ต้องกลัวหรอกเขามาดี ใครไม่อิ่มมาเอาเพิ่มได้เลยนะ
ประโยคทำบุญให้เขาเหรอครับ
ใช่จ้าป้าถูกรางวัลที่5ก็เลยจะทำโจ๊กมาเลี้ยงทุกคน
วันนี้ผมก็โชคดีเหมือนกันครับป้า ลุงเพิ่งยกรถคันใหม่มาให้ ผมก็เลยกลับมาวิ่งวินได้ปกติ
ดูแกสองคนจะโชคดีที่เจอหนุ่มลึกลับคนนั้นนะ ฉันอยากเจอบ้างจัง
เขาคงไปดีแล้วล่ะ